สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน วันนี้วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะคะ เราก็จะมีตัวเลขกันเป็นประจำ เป็นประจำ ทุกวันที่ สิบหก เป็นความหวัง ทุกวันที่หนึ่งก็เป็นความหวังนะคะ อาจารย์แมว ให้มาแล้วนะคะ งวดนี้อาจารย์แมวให้แปดเจ็ดสาม แปดสี่หก สองตัวให้มาที่สามเจ็ดแล้วก็แปดหก เราก็หมุนเอานะคะหากว่าเรามีดวงบุญวาสนา เราหมุนในนี้แหละค่ะ นะคะก็อย่าลืมว่าเราซื้ออาจถ้าเรามีโชคกันเนาะเราจะซื้อแปดเจ็ดแปดสามอะไรประมาณเนี้ยนะพูดถึงสาวดำว่าถ้าเราหมุนใช่ไหมคะ ถ้ามันมีในสองตัวนี้อาจจะออกบนล่างหรืออาจจะออกทั้งล่างทั้งบนมันก็ขึ้นอยู่กับว่า บุญของเรานะคะบุญของเราและดวงของเรา ที่ที่จะมีโชคและที่เราทำบุญมาโชคจะให้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่ามันเป็นแนวทางนะคะ ตัวเลขนี้เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางสำหรับตัวเลขที่เอาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันตามที่อาจารย์หลายๆอาจารย์ที่ให้มาเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาของเรานะคะอันนี้คือผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะให้มาแล้วนะคะ พิจารณาดูนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของท่านก็เข้าเป็นประจำเป็นประจำสำหรับคนที่เคยติดตามนะคะ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมท่านให้มาที่ศูนย์ สาม เจ็ดสวยนะคะ แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด สาม แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ค่ะ สำหรับสองตัวก็มีที่แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม แปด หก เจ็ดและหนึ่ง สี่นะคะ แล้วก็หก หกอาจจะมีเบิ้ลนะคะงวดนี้เพราะว่าเลขใหญ่หวยใหญ่นั้นไม่ออกเบิ้ลนานแล้วนะ สาม หก ห้า สอง แปด ศูนย์และแปด หกนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราชอบเราจัดเราไม่ชอบเราเฉย <laughs> เราชอบเราจัดเราไม่ชอบเรานิ่งนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็พิจารณาดูนะคะ หากว่าเป็นโอกาสเป็นดวงเป็นบุญวาสนาของเรานะคะเราก็จะได้ นะคะเราก็จะถูก ถ้าโชคใหญ่เราก็ต้องถูกสามตัวแน่นอนนะคะ นะคะก็ คิดดูนะคะ คิดดูแล้วก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่านี่นะคะ นี่ อาจารย์ชุมแพ อาจารย์ชุมแพให้มาแล้วนะคะ งวดนี้อาจารย์ชุมแพให้มาที่ห้าหกสี่ หกแปดเจ็ด ห้าสี่เจ็ด เก้าหกเจ็ดนะคะเลขสองตัวก็จะมีสี่หก ห้าเจ็ด แปดหก สี่เจ็ดนะคะ อ่ะตัดซื้อซื้อตัดเล่นตามที่ตัวเองชอบนะคะถ้าหากว่าเราไม่ชอบที่อาจารย์เขาตัดให้เราใช่ไหม เราก็ เลือกตัดเองนะคะ นะคะ เลือกตัดเอง ขอให้เรา เราชอบตัวไหน ก็หนักตัวนั้นหน่อยเนาะอ่าเป็น เป็นโชคของเรานะคะโชคของเราบุญภาวาสนาของเราเราก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วเราก็พิจารณาดูว่าเอ๊ะเลขงวดนั้นมันจะมายังไงเลขงวดนี้มันน่าจะมีเลขนั้นเลขนี้อะไรประมาณเนี้ย น่าจะมีเลขสามเลข สี่เลขหกเลขห้าอะไรก็แล้วแต่เราชอบอ่ะนะคะ เราชอบตัวไหนมันก็จะออกตัวนั้นแหละถ้าถ้าดวงเรามีบุญวาสนาเรามีนะคะ เนาะขอให้เราได้ถูกสองตัวสามตัวเราก็ดีใจพอได้มีเงินใช้พอได้มีเงินหมุนเวียนแต่ละวันแต่ละวันนะคะ พอเรามีเงินหมุนเวียนแต่ละวันเราก็สบายใจนะคะ ไม่ต้องมีมากมายนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวเลขนะคะ เป็นตัวเลขของอาอาจารย์ ของอาจารย์มหาท่านชื่อท่านชื่อมหานะคะอาจารย์อาจารย์มหา อาจารย์มหาให้มาหางเดียวให้งวดนี้เป็นงวดแรก ถ้าถ้างวดแรกเรามักจะโดนนะคะตามที่สาวดำสังเกตเนาะแต่ว่ามีอาจารย์เลขลับ อาจารย์พลกทมผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจเย็นอาจารย์สอพวกเนี้ยคือจะเข้าตลอดนะคะ ก็จะเข้าตลอดนะคะ อ่าอาจารย์มหานะคะ อ่าเห็นไหมคะท่านให้มาหางเดียวเลยเก้าหกศูนย์แล้วก็สามสี่ นะคะ ให้เป็นงวดแรก นะคะให้เป็นงวดแรก นะคะ ถ้าเป็นงวดแรกเนี่ยมักจะโดนนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเราพิจารณาดูนะคะแต่ว่าอย่าลืมกลับนะคะอาจจะเป็นซื้อหกสี่บ้างอะไรอย่างเงี้ย หกสี่เอ้ยหกสามเก้าศูนย์อะไรก็ว่ากันไปตามที่เรา คิดว่า ตัวนั้นตัวน่าจะมาตัวนี้น่าจะมาอะไรไงแหละสำหรับครีมนะคะครีมก็วันนี้คุณแม่ส่งไปแล้วหกท่านนะคะ นะคะสำหรับครีมคุณแม่อย่าลืมนะคะว่าครีมคุณแม่นั้นนะคะ ครีมคุณแม่นั้นเป็นครีมบำรุงและครีม รักษา ฝ้ารอยเหี่ยวย่น คุณแม่ไม่ได้ไปพูดเกินความจริง คุณแม่พูดตามความเป็นจริง นะคะพูดพูดตามความเป็นจริง ที่เป็นความจริงก็คือคุณแม่ใช้เอง ดูเองใช้เองนะคะ ค่ะใช้เอง คุณแม่ซื้อมาใช้เองเห็นผลเองเห็นผลว่ามันจะเป็น มันมันดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับ เนี่ย ขึ้นอยู่กับครีมที่ใช้แล้วแล้ว เอฟ ซี ทุกท่านก็เห็นหน้าเห็นตาคุณแม่แล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเห็นของจริงเนี่ยก็คือตัวคุณแม่สาวดำนี่ใช้เอง นะคะใช้เองใช้มาสี่สิบกว่าปีแล้ว แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านก็จะเห็นหน้าตาคุณแม่เองนะคะ ขนาดไม่ได้ใช้เป็น สามสี่ เดือนเอามาใช้อีกก็ยังเนียนเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็พูดตามความเป็นจริงไม่ได้พูดเกินเกินความจริงนะคะ ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะไม่เห็นอ่า หน้าเห็นตัวตนแม่สาวดำที่แท้จริงนะคะ นะคะ อ้าว ทีนี้ก็มาอาจารย์สอ อาจารย์สออาจารย์สอเข้าสามตัวตรงแล้วก็เข้าสามตัวโต๊ด เมื่อกี้เนี่ยก็เข้านะคะ อ่าทีนี้ให้มาศูนย์เจ็ดแปด เจ็ดสามแปด แปดสี่หนึ่ง สองตัวให้มาที่สี่หนึ่งศูนย์เจ็ดและสามแปดเราอาจจะตัดซื้อเป็นเจ็ดแปด แปดศูนย์อะไรก็แล้วแต่เราชอบนะคะ แล้วแต่เราชอบก็ว่ากันไปเราชอบตัวไหนเราซื้อตัวนั้นเราซื้อหนักๆตัวนั้นนะคะ นะคะ อันนี้เป็นความจริงส่วนคนที่จะสั่งครีมคนที่จะสั่ง add ไลน์เข้ามานะคะศูนย์แปดหนึ่ง สามหกเจ็ด สามสองหกเจ็ด นะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง สามหกเจ็ด สามสองหกเจ็ด ส่งเงินมานะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทได้ครีมสองตลับได้แป้งหนึ่งกระปุกใช้แป้งเบอร์อะไรก็พิมพ์บอกมาด้วยนะคะ ส่งเงินแล้วส่งสลิปเข้ามานะคะส่งเงินมาที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ ส่งเงินมาที่ธนาคารกรุงไทย สี่สองสอง ศูนย์หกศูนย์แปดหนึ่ง สี่หนึ่ง นะคะส่งมาแล้วก็ส่งสลิปมา ส่งชื่อที่อยู่ นะคะส่งชื่อที่อยู่ให้คุณแม่นะคะ แล้วคุณแม่ก็จะได้ส่งให้นะคะ และวิธีการใช้ก็ง่ายนิดเดียวนะคะ เราอาบน้ำและทำตัวให้ สะอาดนะคะแล้วก็ซับหน้าหมาดๆอย่าไปซับหน้าให้แห้งนะคะ แล้วก็เอามือแตะครีมแล้วเอามาเขี่ยเบาๆบนใบหน้าเคลียร์ให้ทั่ว เคลียร์ให้ทั่วนะครับในเมื่อเราเคลียร์ให้ทั่วแล้วมันก็จะ ไอ้นี่ค่ะมันก็จะ เราเคลียร์ให้ทั่วใบหน้าแล้วมันจะลื่นนะคะแล้วก็อย่าลืมเคลียร์มาที่ลำคอด้วยนะคะ เคลียร์มาที่ลำคอของเราด้วยนะคะเพื่อ เพื่อเพื่อที่ ครีมมันจะได้ทั่วใบหน้านะคะทั่วใบหน้าเรานะคะ ทีนี้ส่วน ไอ อ้าวอันนี้มันคืออันไหนนี่นะคะ ส่วนส่วนไอตัว เลขบัญชีนะคะ ก็ให้ส่งมาที่บัญชีนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ของคนที่เขาสั่งครีมมานะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะเอาไอ้นี่มันให้มันเห็นชัด เนี่ยส่งมาที่บัญชีนี้นะ เนี่ยค่ะ ธนาคารกรุงไทย สี่ สอง สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะคะ ภัทราพรรุ่งพรเทวี ขออนุโมทนาสาธุนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ส่งเงินมาทำบุญ อันนี้ส่งเงินค่าครีมก็ส่งมาบัญชีนี้นะคะ อ่ะแคปเอาไว้เนี่ยค่ะ นะคะ อ่ะทีนี้เราก็มา พูดกันต่อนี่ของอาจารย์พลนะคะ อาจารย์พลกทมแปดสี่หก ศูนย์หกเจ็ดและศูนย์เจ็ดเจ็ด นะคะให้มาแปลกนะคะงวดนี้อาจารย์พลนะคะให้เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดและสี่หก น่าจะมีหกหกด้วยเนาะ <laughs> อ่าถ้าว่ากันไปเนาะ อาจารย์พลกทมอันนี้ก็จะเป็นอาจารย์เลขลับ ศูนย์เจ็ดห้าให้มาที่ศูนย์ห้าแล้วก็เจ็ดสามแปดก็ให้สามแปดแล้วก็แปดเจ็ด อาจารย์เลขลับนะคะ อาจารย์เลขลับอันนี้คือผู้ใหญ่ใจเย็นนะคะ ไม่เคยพลาดเออพลาดขอโทษพลาดงวดหนึ่งนะคะ หกงวดพลาดงวดหนึ่ง เจ็ดงวด พลาดงวดหนึ่งนะคะนี่งวดที่แปดและเข้าก็เข้าสามตัวสองตัวด้วยนะคะเที่ยวนี้ให้มาที่ศูนย์อ่าเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดหกศูนย์เจ็ด แปด แล้วก็ขอโทษจับ เจ็ดแปดหก สามศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่ สองศูนย์แปด แปดศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ห้า แปดสามและสามเจ็ดแปดนะคะสองตัวก็อย่างที่เห็นนะคะเจ็ดศูนย์เจ็ดหกสามห้าศูนย์หก ศูนย์แปดสามแปดสองเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดเจ็ดแปดหนึ่งนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าดวงเรามีซื้อยังไงก็ถูกนะคะ ซื้อยังไงก็ถูกนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นขอให้โชคดีทุกๆท่านเราไม่ทิ้งกัน นะคะเราจะต้องถูกงวดนี้งวดเมื่อกี้เราไม่ถูกใช่ไหมงวดนี้เราถูกแน่นอนแต่พูดถึงสาวดำชอบชอบใบนี้นะคะ เนี่ย ซื้อทุกตัวค่ะ นี่นะคะชอบใบนี้เนาะอ่ะขอให้ท่านโชคดีนะคะ คนที่สั่งครีมมาแอดไลน์เข้ามาศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ด ใช้ เจ็ดแปด วันก็เห็นผลจะต้องมีคนทักขึ้นมาว่าใช้ครีมอะไรทำไมหน้าสวยหน้าเนียนทำไมหน้าเต่งตึงนะคะ ขอให้ท่านโชคดีจ้า